สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็มาถึงเอสโตเนียแล้ว เนี่ยดูโรงแรม เฮ้ย ไปไป เดินเดินเดิน เมืองเก่าใช่ไหมจิตเนี่ย นี่นี่ เออ ไปหานั่งดื่มกัน เอ ร้อนๆ เห็นของสมว่าเห็นเขา โอ้ย นี่บ้านเมืองของเอสโตเนียนะคะทุกคน
จักรยานเนี่ยเขาเหยียบเราเนี่ย
เอาบ่ เขาที่บบีบแต่บ่
ไอ้แล้วหาจักรยานมีแต่
เขา เขาจะมีบีบติ้งติ้งน้องน้องน้องบ่
พวกนั้นมันสิฮู้ว่าเฮาสิย่าง
อันนั้นอะไรอ่ะ ข้างบนน่ะนะ อัศจรรย์บ่
เก่า
โอ้ดูคุณน้องสวยเมืองเก่าอันนั้น ยี่สิบซื้อซื้อยี่ห้อในห้างยังจะได้ยี่สิบ ยายปนอมเนี่ยก็แปลเนี่ย เออทุกคน เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อนด้วย อ๋อ เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาก็เดินตามเขาก็รู้แล้ว มามามา เนี่ยเช่าอันนี้ไหมเนี่ย ปั่นไป ทุกคนอันนี้เมืองเก่านะเราจะไปเดินเมืองเก่านะ แต่อากาศเนี่ยโหสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดเลย อากาศแบบสุดยอดเลยนะทุกคนตอนนี้เขากำลังสร้างอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ไปเดินทางไหนนี่ไม่ใช่เหรอ เออเดี๋ยวเขาก็นั่นแหละนี่นเดินมาแล้วนั่น เขากำลังเดิน ไม่ใช่ทางนี้เหรอ เนี่ย เนี่ยไปดูเนี่ย เออ สวยไหมทุกคน เราจะไปเดินเมืองเก่า พัด ผมเหนียว ดู ตะลึงกระเชย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง ไปเมืองเก่าดูต้นไม้สวยไหมทุกคนสีเหลือง โอ้โห วันนี้แดดยังดีนะมีแดด ไอ้นั่นตรงที่เราไปขึ้นตอนนั้นป่ะจิต บอจิต ตรงที่เขาไปขึ้นตอนนั้นเป็นบ่นะ ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ทุกคนสวยไหม บ้านเมืองเอสโตเนีย ดูสิ ดูต้นไม้เนี่ยในเมืองนี่เนี่ย ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้มันเลอะเลยวะ เนาะ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ไป ดูแต่โทรศัพท์ก้ม ก้มเล่นแต่โทรศัพท์ อืม ดูตะวัน วันนี้ตะวัน เราจะขึ้นไปข้างบนทุกคน เอ้ย
นี่พี่เด้อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล จะมีอยู่ร้านกาแฟ
อยู่ตรงไหน โอ้สวยสวย สวยทุกคน สวย อืมเนี่ยเราก็ขึ้นมาจากตรงนี้แล้ว สวยงาม เมืองเก่า เมื่อก่อน เป็นหลุม สมัยก่อนในนี้นะ
ภัย
หลุมหลบภัย เรือ
หลุมหลบภัย
มันหนาวลิ้นไอ้ ปากแข็งนะทุกคน ว่าบ่ถือก อะไรนะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเด้อพี่น้อง สวยไหมทุกคน บ้านเมืองเอสโตเนีย ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยงาม ท้องฟ้าสวยงาม นี่ก็เป็นเมืองเก่าเนาะของเอสโตเนีย อุ้ยอะไรมากระทันนะจี๊ด เห็นป่ะ ล่นเต็ม เอ๊ะอะไรอ่ะ เปรุน่ะ เปรุน่ะนี่ก็ทางเข้านะทุกคน ทางเข้าเมืองเก่า เย้ ไป เดิน <laughs> อันนี้เขาไปไสเนี่ย โอ้นี่ก็เป็น shop ดิ shop เยอะแยะเลยแถวเนี่ย shop เยอะแยะเลยพวกดูสวยไหมทุกคน สวยไหมคะ เราก็เดินเข้ามาในเมืองเก่าประเทศเอสโตเนีย เอสโตเนียไอ้ตอนเรามาตอนโอ้ตอนนี้มันหนาวแล้วเนาะตอนเรามาตอนนั้นเขาขายโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย